บอลสเต็ปวันนี้คู่ที่ 1 เลเวอร์คูเซ่นเจอกับบาเยิร์น มิวนิกเจอกันในศึกบุนเดสลีกาณสนามเบอารีนาวันที่ 6 มิถุนายนนี้ เวลา 20:30 น.ตามเวลาประเทศไทยครับ ราคาบอลบาเยิร์น มิวนิกต่อครึ่งลูก ความพร้อมของเจ้าบ้านเลเวอร์คูเซ่นผลงานในบ้าน 5 นัดล่าสุดชนะ 4 แพ้ 1 และผลงานนัดล่าสุดเจ้าบ้านเลเวอร์คูเซ่นเพิ่งจะบุกไปเอาชนะไฟส์บวกมา1-0 และตอนนี้อยู่ในอันดับที่ 5 มี 56 คะแนนครับด้านสภาพทีมนัดนี้ไม่มีตัวเจ็บหรือตัวแบนผู้เล่นพร้อมลงบู๊ทุกตำแหน่งและถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์นั้นอยู่ในระดับ 100% ซึ่งแผนการเตะนัดนี้คาดว่าจะมาในแบบ 3-4-3 ครับและมาพูดถึงความพร้อมของทีมเยือนบาเยิร์น มิวนิกกันบ้างนะครับผลงานนอกบ้าน 5 นัดล่าสุดยังไม่แพ้ใครเลยด้วยสกอร์ที่ชนะไป 5 เกมติดและผลงานนัดล่าสุดบาเยิร์น มิวนิกเพิ่งจะเปิดรังถล่มฟอร์ทูน่าดุสเซลดอร์ฟไป 5-0 และยังครองอันดับจ่าฝูงมี 67 คะแนนส่วนสภาพทีมนัดนี้จะขาดกองกลางอย่างฟิลิเป้คูตินโญเพียงรายเดียวที่มีปัญหาบาดเจ็บส่วนนอกนั้นยังพร้อมสนับสนุนทีมอย่างเต็มที่ครับซึ่งแผนการเตะนัดนี้คาดว่าจะมาในแบบ 4-2-3-1 ครับและสถิติการพบกัน 5 นัดล่าสุดของทั้ง 2 ทีมเป็นฝ่ายทีมเยือนบาเยิร์น มิวนิกที่เก็บชัยไปได้มากกว่าโดยการชนะไป 3 จาก 5 เกมครับจากสถิติและความพร้อมของทั้ง 2 ทีมจะเห็นได้ว่าเกมวันนี้ 3 คะแนนล้ำค่าสุดๆครับเพราะเจ้าบ้านเลเวอร์คูเซ่นก็ต้องมี 3 คะแนนนี้เพื่อติดอันดับ top 4 ส่วนทีมเยือนบาเยิร์น มิวนิกถ้าเก็บ 3 แต้มนี้ได้ก็จะยิ่งทำให้ใกล้แชมป์เข้าไปอีกสำหรับคู่นี้เปิดเกมรุกกันมันหยดแน่นอนครับฟันธงบาเยิร์น มิวนิกชนะ1-0 ความมั่นใจ 100% ครับ คู่ที่ 2 ไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเจอกับไมน์เจอกันในศึกบุนเดสลีกาณสนามคอมเมอร์แบงค์อารีนาวันที่ 6 มิถุนายนนี้เวลา 20:30 น.ตามเวลาประเทศไทยครับราคาบอลไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตต่อครึ่งลูกครับความพร้อมของเจ้าบ้านไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตผลงานในบ้าน 5 นัดล่าสุดชนะ 1 แพ้ 3 เสมอ 1 และผลงานนัดล่าสุดเปิดบ้านเสมอไฟส์บวกไป 3-3 และอยู่ในอันดับที่ 11 มี 35 คะแนนครับในตอนนี้ด้านสภาพทีมนัดนี้จะไม่มีหน้าเป้าอย่างกอนซาโล เปาเซนเซียที่บาดเจ็บเพียงรายเดียวและถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์นั้นอยู่ในระดับ 98% ซึ่งแผนการเตะนัดนี้คาดว่าจะมาในแบบ 3-4-1-2 ครับและมาพูดถึงความพร้อมของทีมเยือนไมซ์กันบ้างนะครับผลงานนอกบ้าน 5 นัดล่าสุดชนะ 1 แพ้ 2 เสมอ 2 และนัดล่าสุดบุกเจ้ายูเนียนเบอร์ลิน 1-1 และอยู่ในอันดับที่ 15 มี 28 คะแนนครับด้านสภาพทีมนัดนี้ขุมกำลังทั้งหมดยังฟิตพร้อมลงสนามครับตีเป็นเปอร์เซ็นต์นั้นอยู่ในระดับ 100% ซึ่งแผนการเตะนัดนี้คาดว่าจะมาในแบบ 3-4-3 และสถิติการพบกัน 5 นัดล่าสุดของทั้ง 2 ทีมสำหรับคู่นี้ค่อนข้างสูสีกันครับเพราะเก็บชัยไปคนละ 2 และเสมอ 1 ครับจากสถิติและความพร้อมของทั้ง 2 ทีมจะเห็นได้ว่าฟอร์มโดยรวมในฤดูกาลนี้ของทั้ง 2 ทีมสูสีกันแถมแนวรับก็ย่ำแย่ทั้งคู่คาดว่าเกมนี้เอาชนะกันยากครับฟันธงเสมอ1-1 ความมั่นใจ 97% ครับเกมนี้ และคู่ที่ 3 โบรุสเซียดอร์ทมุนด์เจอกับแฮร์ธ่าเบอร์ลินเจอกันในศึกบุนเดสลีกาณสนามซิกแนลอินดูนาพาร์ควันที่ 6 มิถุนายนนี้เวลา 23:30 น.ตามเวลาประเทศไทยครับราคาบอลคู่นี้ดอร์ทมุนด์ต่อลูกครึ่งครับความพร้อมของเจ้าบ้านโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ผลงานในบ้าน 5 นัดล่าสุดชนะ 4 แพ้ 1 และนัดล่าสุดบุกถล่มคาลังพาเดบอนถึง 6-1 ครับและในตอนนี้อยู่อันดับ 2 รองจ่าฝูงมี 60 คะแนนด้านสภาพทีมนัดนี้ก็ไร้ซึ่งปัญหาครับผู้เล่นแกนหลักยังพร้อมสนับสนุนทีมอย่างเต็มที่และถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์นั้นอยู่ในระดับ 100% ซึ่งแผนการเตะนัดนี้คาดว่าจะมาในแบบ 3-4-3 ครับ และมาพูดถึงความพร้อมของทีมเยือนแฮร์ธ่าเบอร์ลินกันบ้างนะครับ ผลงานนอกบ้าน 5 นัดล่าสุดยังไม่แพ้ใครเลยโดยสกอร์ที่ชนะไป 2 และเสมอ 3 ส่วนผลงานนัดล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะเอาส์บวกไป 2-0 และอยู่ในอันดับที่ 9 มี 38 คะแนนครับด้านสภาพทีมนัดนี้ไม่มีปัญหาตัวเจ็บหรือตัวแบนเข้ามารบกวน และถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์นั้นอยู่ในระดับ 100%ซึ่งแผนการเตะนัดนี้คาดว่าจะมาในแบบ 4-2-3-1 และสถิติการพบกัน 5 นัดล่าสุดของทั้ง 2 ทีมเป็นฝ่ายเจ้าบ้านดอร์ทมุนด์ที่เก็บชัยไปได้มากกว่าโดยการเอาชนะไป 3 จาก 5 เกม และสำหรับคู่นี้คุณคิดว่าใครจะเป็นผู้ชนะขอเชิญคอมเมนต์พูดคุยร่วมสนุกกับพวกเราได้ที่ LINE @step2day นะครับ สุดท้ายนี้ขอฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ สนับสนุนโดย MM88 Royal